สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง RAPEE Station อีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปอ อี พี ที่สามแล้วนะ วันนี้ปอจะมาทำเมนูเกี๊ยวหมูทอดนั่นเองนะคะ วัตถุดิบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เราใช้ในการทำเกี๊ยวหมูทอดในวันนี้นะคะ หนึ่งค่ะ เป็นน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ สองค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ สามค่ะ เป็นซอสน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ตามใจชอบได้เลย แล้วก็สี่ค่ะพริกไทยป่นนะคะ ห้า ไม้แหลมเอาไว้เสียบนะคะ แล้วก็หก หมูสับนะคะ เป็นพระเอกของเราในวันนี้ เจ็ดค่ะ เป็นเกี๊ยว เป็นนางเอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็แปด เป็นน้ำจิ้มเอาไว้จิ้มทานนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเทส่วนผสมทั้งหมดสามส่วนนี้ลงในเนื้อหมูสับให้หมดเลยนะคะ ต่อมาก็ทำการนวดได้เลยค่ะ นวดจนส่วนผสมทั้งหมดทั้งสามส่วนที่เราเทไปในตอนแรกนะคะ เขาเข้ากันดีกับตัวเนื้อหมูสับเลยนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีจ้า ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนของการห่อเกี๊ยวแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนหยิบแผ่นเกี๊ยวมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วใช้ปลายช้อนตักเนื้อหมูสับมาในปริมาณที่พอดี แล้วใช้นิ้วจุ่มน้ำนะคะ ทาตามมุมของเกี๊ยวแบบนี้เลยนะคะ ทำตามคลิปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็บีบเกี๊ยวไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เกี๊ยวเนี่ยเขาติดกัน แล้วก็นำไม้แหลมเนี่ยจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ ทำแบบนี้จนเสร็จเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ปอก็ทำแผ่นสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อหมูสับของปอเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ ปอก็เลยจะปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็นำไปทอดเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ให้ทุกคนตั้งเตาแล้วก็เทน้ำมันได้เลยนะคะ ปอใช้น้ำมันทั้งหมดสองชามนะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยปอกะปริมาณไม่พอ ตอนหลังปอก็เลยใส่น้ำมันเพิ่มไปอีกนะคะ ทีเนี้ยก็ให้ทุกคนสังเกตเอานะคะ อย่าผิดพลาดแบบปอนะ ให้ทุกคนสังเกตเอานะคะ ว่าน้ำมันเนี่ยมันจะพอดีกับเกี๊ยวเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็รอจนน้ำมันเนี่ยร้อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้น้ำมันของปอก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ที่ปอทำอยู่เนี่ยคือการเทสนะคะ ว่าน้ำมันของปอเนี่ยร้อนได้ที่หรือยัง ถ้าได้ที่แล้วนะคะ จะเป็นแบบในคลิปเลย ทีนี้ก็ให้ทุกคนนะคะนำเกี๊ยวเนี่ยลงไปทอดได้เลยนะคะ ทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ ให้เขาสีเหลืองสวยแบบงามๆนะคะ ไม่ต้องให้เขาสีเข้มเหมือนของปอก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนทอดกันเลยจ้า ปอก็ทอดเกี๊ยวจะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ สีก็จะเข้มกว่านิดนึงเนาะนะคะ อันนี้เป็นความชอบแล้วแต่คนเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วปอก็จะไปพักบนตะแกรงเลยนะคะ แล้วก็ทอดในส่วนของหมูสับที่ปอนำไปปั้นเป็นก้อนต่อเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวหมูทอดของปอในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย